สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเคสที่น่าสนใจมากๆเคสหนึ่ง เป็นเรื่องของชุมชนบ้านบ่อน้ำจืดครับ ที่เขาเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้กลายเป็นนวัตกรรมที่จับต้องได้จริง
ใช่ค่ะ เป็นโครงการของน้องๆ นักศึกษา แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองข้างคอก ที่เขาพยายามจะตอบคำถามว่า ข้อมูลเนี่ยจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในชุมชนที่เป็นเกษตรกรได้ยังไงบ้าง
ๆ ครับ ซึ่งชุมชนนี้ส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธทำเกษตรกรรม เป็นบริบทที่น่าสนใจมาก
แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือโครงการนี้เขามีฐานคิดที่แข็งแรงมากเลยนะคะ คือเขายึดตามวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลเลย ที่จะมุ่งสู่มาตรฐานสากลภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ ที่มีค่านิยมหลักที่เรียกว่า เอ็ม โอ พี เอช ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Mastery Originality People Centered แล้วก็ Humility ก็คือมีเข็มทิศชัดเจนตั้งแต่เริ่มเลย
พอทีมงานลงพื้นที่ไปจริง ๆ นี่สิครับ ตัวเลขที่เจอเนี่ย เอ่อ น่าตกใจเหมือนกันนะ โดยเฉพาะเรื่องโรคเรื้อรัง คือตัวเลขแรกที่ผมเห็นแล้วต้องหยุดดูเลยคือ แปดสิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์
เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ มาจากโรคระบบต่อมไรท่อทั้งหมดเลย มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับเนี่ย
มันชี้ให้เห็นภาพใหญ่เลยค่ะว่า ปัญหาสุขภาพหลักของคนที่นี่คืออะไร แต่ว่านะ จุดที่น่าสนใจกว่านั้น กลับเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะ
ยังไงครับ
พอเขาไปสำรวจความรู้สุขภาพของชาวบ้าน แปดสิบเจ็ด คน กลับพบว่ามีถึง สามสิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์
เกือบหนึ่งในสาม
ใช่ค่ะ ที่ยังขาดความรู้เรื่องการทำ ซี พี อาร์ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานในการช่วยชีวิตเลย
โห เรื่องสำคัญขนาดนี้แต่คนยังไม่รู้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
แล้วที่สำคัญคือชาวบ้านเองก็เห็นตรงกันค่ะ พอมีการทำประชาคมปุ๊บ เรื่องนี้ถูกโหวตให้เป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลยที่ต้องรีบแก้
โอ้ แสดงว่าพวกเขาก็ตระหนักถึงความเสี่ยงนี้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ แล้วความตระหนักรู้นี่แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก แต่พอทีมงานมองลึกลงไปอีก ก็เจอว่าปัญหาไม่ได้อยู่แค่ที่ชาวบ้านนะคะ
อ้าวเหรอครับ
แต่อยู่ในรั้วของโรงพยาบาลเองด้วยซ้ำ โดยเฉพาะเรื่องที่ดูเหมือนเล็กๆ อย่างห้องทำแผลค่ะ
ห้องทำแผล มันมีปัญหาอะไรขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ปัญหามันซ่อนอยู่ในรายละเอียดค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ห้องทำแผลเล็กๆ ห้องนึง แต่ต้องดูแลคนไข้เฉลี่ยวันละ สิบห้า คน
โอ้โห ก็แน่นเลยสิครับ
ไม่ใช่แค่แน่นค่ะ แต่มันคือความเสี่ยงเลย ของสะอาดกับของใช้แล้วอาจจะวางปนกันได้ง่าย ๆ เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น มีเคสที่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังเลยว่า แค่จะหมุนตัวไปหยิบอุปกรณ์ ยังต้องคอยระวังไม่ให้ไปชนกับถังขยะติดเชื้อที่วางอยู่ข้างๆ
เห็นภาพเลยครับ มันเป็นความเครียดสะสมในทุกๆวันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พอเจอปัญหาสองด้านที่ชัดเจนขนาดนี้ แล้วโครงการเขาเสนอทางออกยังไงบ้างครับ
เขาแก้ปัญหาแบบตรงไปตรงมาเลยค่ะ ปัญหาแรกคือความรู้ ซี พี อาร์ ที่ขาดไป ก็จัดอบรมให้ความรู้เรื่อง ซี พี อาร์ และการใช้เครื่อง เอ อี ดี ในชุมชนโดยตรงเลย
ปิดช่องว่าง สามสิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์นั้นไป
ถูกต้องค่ะ ส่วนปัญหาห้องทำแผลคับแคบ เขาก็ไม่ได้เสนอให้ทุบห้องสร้างใหม่นะ แต่เขาสร้างนวัตกรรมที่เรียกว่า ตะแกรงล้างแผลเคลื่อนที่ขึ้นมา
ตะแกรงล้างแผลเคลื่อนที่ ฟังดูเหมือนง่ายๆนะครับ มันทำงานยังไง
ง่าย แต่ฉลาดมากค่ะ หลักๆ เลยคือ mobile สามารถเคลื่อนย้ายไปหาผู้ป่วยที่เตียงได้เลย
อ๋อ ไม่ต้องให้ผู้ป่วยมาแออัดในห้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ clean คือมันถูกออกแบบมาให้ลดความเสี่ยงการปนเปื้อน แยกของสะอาดกับของใช้แล้วชัดเจน และสุดท้ายคือ efficient ช่วยลดขั้นตอนลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้จริง
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ พอไปดูคะแนนความพึงพอใจนี่ชัดเลย ฝั่งคนไข้ให้ สี่จุดเก้าสาม เต็ม ห้า
สูงมาก
ส่วนฝั่งเจ้าหน้าที่ให้ สี่จุดแปดเจ็ด ก็คือ work จริง ๆ แก้ปัญหาได้ถูกจุดเลย
สุดยอดเลยครับจากปัญหาที่เจอในข้อมูล สู่ทางออกที่จับต้องได้ และวัดผลได้จริง
ใช่ค่ะ นวัตกรรมนี้ตอบโจทย์มาก แต่ถ้าจะขยายผลจริง ๆ ก็มีเรื่องให้คิดต่อนะคะ จากการวิเคราะห์ SWOT จะเห็นว่าแม้จุดแข็งคือความสะดวกและปลอดภัย
ๆ แต่ก็มีอุปสรรค
ใช่ค่ะ เรื่องต้นทุนการผลิตที่อาจจะยังสูงสำหรับโรงพยาบาลเล็ก ๆ ที่อื่น หรือขั้นตอนการประกอบที่อาจจะต้องมีคู่มือที่ดี ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นของดีที่ถูกเก็บไว้เฉย ๆ ได้
เป็นประเด็นที่ต้องคิดต่อจริง ๆ ครับ ถ้างั้นถ้าให้สรุปการเดินทางของโปรเจกต์นี้ทั้งหมด มันก็เหมือนการเดินทาง สี่ ขั้นตอนที่ชัดเจนมากเลยนะครับ คือสำรวจ Survey จนเจอปัญหา วิจัย Identify เพื่อยืนยันความเสี่ยง แล้วก็ลงมือทำ Action ด้วยการอบรมและสร้างนวัตกรรม จนเกิดผลลัพธ์ Impact ที่วัดได้
ถูกต้องเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เรื่องนี้จบแค่นี้ เขามีข้อเสนอแนะที่สำคัญมากสำหรับอนาคต คือการเปลี่ยนระบบบันทึกข้อมูลทั้งหมด จากที่ยังเป็นกระดาษอยู่ ให้กลายเป็นดิจิตอล
อ๋อ เพื่อลดความเสี่ยงข้อมูลหาย
ใช่ค่ะ และทำให้การดูแลต่อเนื่องทำได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็วนกลับไปตอบโจทย์วิสัยทัศน์ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ว่า การจะสร้างสุขภาพที่ยั่งยืนได้นั้น ต้องมีทั้ง Data Care และ Innovation ไปด้วยกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย
ครับ จากเรื่องราวของบ้านบ่อน้ำจืดนี่ทำให้เห็นเลยนะครับว่า การก้มลงไปมองปัญหาใกล้ตัวอย่างละเอียดเนี่ย มันนำไปสู่นวัตกรรมง่ายๆ ที่สร้างผลกระทบได้มหาศาลจริง ๆ เลยอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูครับว่า รอบๆตัวเราตอนนี้มีปัญหาเล็กๆ อะไรอีกบ้าง ที่กำลังรอการแก้ไขด้วยความคิดสร้างสรรค์ ที่เริ่มต้นมาจากข้อมูลและความใส่ใจแบบนี้